ไปพี่น้องผมอยู่ผ้าไปเบิ้งบักหลง น้ำขึ้นครับน้ำมาคุณ แดงเกลี้ยงเครื่อง พี่น้อง บักหลงมีแนวเขาบ่ อุ่นน้ำมา น้องเอ้ย ไปไปไปรุ่นน้ำกัน แนวเขาบ่ ปวดเห็นเห็นน้องน้ำนี่ อุ่นน้ำ ขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่อยู่อ่ะ
อยู่นี่อยู่
เอาเอาเอา มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมีปลายังโอ้น้ำขึ้นหลายโพด
สองตัวเออปลาดุก
โอ้ มีหลายอยู่มีหลายอยู่ หลายตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่มันยังมันไปขึ้นพุ่นครับไล่ไปพุ่นครับ
โอ้มีหลายอยู่มีหลายอยู่ โอ้น้ำมา เอา
พอหน่อยตรงนี้ผมจะให้แบบอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันนะ ครับพี่น้องเร่งไล่ตอนมา โอ้
ไม่ยอมไปว่าป่าที่นี่
หลายตัวอยู่พี่น้อง โอ้ปลาดุกไง โอ้รุ่นนี้ยังงี้วะปลาดุกนะโอ้ปลาดุกนั่น
ปลาดุก
โอ้สิได้เอาเบ็ดมาใส่เลยพี่น้องเอ้ยปลาดุกอันนี้ออก
พูดอะ
มาอีกแล้วนี่ โอ้ตัวใหญ่ครับโอ้โหคุ้มเลยครับพี่น้องโอ้ปลาดุกสองตัว
ปลาคอปลาคอตัวนี้มันมาเนี่ยตั้งแต่
โอ้โหไปไปพี่น้องเอาขออนุญาตเอาก่อน ไปพี่น้องไปลุ่มรุ่นมักรอบครับบัดนี้หลงห้องมานแล้ว ปลาดุกใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นมักรอบรุ่นมักรอบ นี่ครับรุ่นห้อง พี่น้องเอ้ย โอ้จมน้ำปะนั่น น้ำมาพี่น้องเอ้ย โอ้โหปลานิ่นครับพี่น้องอุ้ยปลานี้มาได้ใส่นี่
ปลาทับทิม ทับทิม
ปลาทับทิมมาได้สิได้นี่
เออ ทับทิมอยู่ในบอยแล้วจะได้ปล่อยไปคืนอยู่ไม่ยังเทียเลย
ครับโอ้โหปลานิ่น โอ้บักรอบกับหมานะครับพี่น้องเอ้ยน้ำมาเที่ยวนี้หมานทั้งบักรอบบักหลงพี่น้อง โอ้โห ไฟไปโดนทับทิม
เออทับทิมเขาปล่อยตัวนี้มันอยู่ที่โดนละ
นี่บักหลงห้องพี่น้องเอ้ย
เบิ่งผลงานครับ
ผลผลงานผลโอ้โหไม่ได้อยู่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย
เออ เอออันนี้ปล่อยเด้อ
นี่ปล่อยครับผมปลาทับทิม
นี่เขาปล่อยคืน
ปล่อย
ไปมันเป็นพัน
นี่เป็นสาครับผม อืมปลานิ่นกับตัวใหญ่เลยวะ ต้มพี่น้องเอ้ย ใส่ไปคือเก่าครับผม ที่ได้เอาไม้ไปโพะหมกลงอยู่ครับผม มันเป็นฮะ ใส่ไปคือเก่าครับผม นานแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่ เบิ่งมันเป็นคว้างเป็นนั่นนี่เดี๋ยวมันแรงมันสิใส่เบ็ดสู้เบิ่งพี่น้อง มามาผ่านเนี่ยแหละ